สวัสดีครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย PG กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เฮียมานำเสนอเกม DRAGON TIGER ของค่าย PG กันนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้กำลังแตกดีเลยนะ ช่วงนี้กำลังแตกง่ายแตกโดนเลยนะครับ ทุกคนนะรีบมาเล่นกันนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเฮียเล่นให้ดูนะครับเฮียมีอยู่ 73,000นะเดี๋ยวจะ bet รอบละ100นะผมไม่จำเป็นว่าต้องเล่นเยอะตามเฮียนะมีน้อยเล่นน้อยนะผมบอกไว้เลยว่าช่วงนี้กำลังแตกนะมายังไงก็ได้แน่นอนนะครับไปกันเลยครับผมไปรอดูกันเลยนะ มาก่อน250ครับผมมาก่อน250นะ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผม ยังไม่ออกยังไม่ออก250 2ตัวครับผมยังไงมีคูณ2ครับผมมาอีก 1,000ครับผมมาอีก 1,000นะไปกันต่อไปกันต่อครับ มาอีก250เป็นไงทุกคนได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะ ไปครับไปกันไปกัน ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไงเข้าเปล่าเข้าเปล่า ยังนะผมมา250นะไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับทุกคนไปกันเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะบอกเลยว่าตอนนี้กำลังได้กำลังดีนะสำหรับเกมนี้นะครับผมรีบมาเล่นรีบมาตำกันเลยนะ ยังไงครับมีเข้าเปล่าเข้าเปล่า ฮึบ สวยงามครับผม big win ไปอีกหนึ่งที big win ไปหนึ่งทีนะครับผมเท่าไหร่ 1,250 นะครับผมโอ้โหสุดยอดครับไปกันต่อไปกันต่อครับผมกำไร1,000แล้วแต่ยังไม่พอยังไม่พอนะ 1,000 ยังไม่พอสำหรับเฮียนะครับ มาอีก250ครับผมสวยงามครับ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆว่าไงมาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าฮึบ250ยังดีที่มายังดีที่มาครับผม อีก250โอ้โหทุกคนดูเอาดิ bet ก็คุ้มนะครับผมยังไงก็คุ้มนะสำหรับเกมนี้ตอนนี้เลยนะครับบอกเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องเกมนี้เท่านั้นครับผม ไปกันเลยเฮ้ยมีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า ฮึบ โอ้โหมีตัวเดียวนะ250นะไม่เป็นไรครับผมก็ยังกำไรอยู่ยังกำไรอยู่ไปกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมรอแตกอย่างเดียวรอแตกอย่างเดียวนะไปครับไปครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า เข้าเปล่าเข้าเปล่า โอ้โหนิ่งนิ่ง ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเฮียเพิ่ม bet เป็น500หน่อยละกันครับผมก็ดูเอานะเฮียมีทุนอยู่ 73,000นะครับ ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผม ยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไม่เข้าครับผมยังไม่เข้านะ ยังไม่มาครับผม ยังไงเข้าเปล่าเข้าเปล่า โอ้โหยังไม่เข้านะยังไม่เข้า ไปกันต่อแบบรัวๆครับผมไปกันต่อแบบรัวๆ1,210ครับผมคูณ2ไปหนึ่งรอบครับผมดูกันเท่าไหร่ดูกันเท่าไหร่นะ7,500แล้วนะกำไร2,000แล้วทุกคนไปกันต่อครับไปกันต่อ นิดเดียวนิดเดียว ยังไม่เข้ายังไม่เข้า สุดยอดครับผมมาอีก5,000ครับสวยงามครับผมมาอีก5,000นะเฮ้ยสุดยอดครับผม78,000แล้ว78,000แล้วได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ยังไงครับเข้าเปล่าเข้าเปล่า ยังนะยังนะ ไปสัก80,000พอใจเลยครับผมสัก80,000พอใจเลยนะ ไปครับผมกำไร7,000ก็โอเคเลยนะต้องอย่างนั้นครับผมต้องอย่างนั้นครับทุกคนบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังมาครับมาอีก5,000นะทุกคนโอ้ตอนนี้ก็มี82,000นะครับผมกำไรเกือบหมื่นนะกำไรเกือบหมื่นนะครับบอกเลยว่าเกมนี้รีบมาเล่นนะผมออกง่ายนะครับไม่ได้หลอกนะครับผมช่วงนี้กำลังมาเลยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากเข้าไป กดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดเข้ากลุ่มไลน์เฮียนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม